ส่องความรวย อเล็กซ์ ผู้ถูกสมาชิกคลับเฮาส์แอบอ้าง เหยียดคนอีสานประกาศท้า หนุ่มกรรชัย เรียกได้ว่าผ่านมาหลายวันแล้วแต่ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ผู้คนให้ความสนใจ สำหรับประเด็นคลับเฮาส์toxic เหยียดคนอีสานมาพูดคุยในแง่ลบและวิพากษ์วิจารณ์คนอีสานถึงประเพณีวัฒนธรรมการใช้ชีวิตในกรุงเทพ การกินอาหารแฟชั่นการแต่งตัวการหาสามีฝรั่งการมีครอบครัวทั้งที่อายุยังน้อย และการเข้ามาหางานทำในกรุงเทพมหานครและอื่นๆอีกทั้งยังมีช่วงหนึ่งในการสนทนากลุ่มแชทนี้ก็ได้ท้าทาย ลามกล่าวถึงพิธีกรฝีปากกล้าอย่างหนุ่มกรรชัยอีกด้วย และในเวลาต่อมาโลกโซเชียลก็ได้มีผู้เสียหายรายหนึ่งได้แก่อเล็กซ์ ที่ได้ออกมาประกาศชี้จงประเด็นมีคนเอารูปไปใช้ในกลุ่มคลับเฮาส์และได้ท้าทายหนุ่มกรรชัย ซึ่งอเล็กซ์ก็ได้กล่าวว่าตนเองถูกนำรูปไปแอบอ้างว่าชื่อโอดินและจริงๆตนเองชื่ออเล็กซ์ อยากขอร้องให้ช่วยดันข่าวนี้ออกไปและ save อเล็กซ์เนื่องจากตนเองเป็นผู้เสียหายในครั้งนี้ อีกทั้งอเล็กซ์ก็ได้เปิดโฉมหน้าที่แท้จริง โอดิน หนึ่งในสมาชิกคลับเฮาส์เหยียดคนอีสานที่ประกาศท้าทาย หนุ่มกรรชัย และในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องความรวย อเล็กซ์ ผู้ถูกสมาชิกคลับเฮาส์แอบอ้างเป็นโอดิน ที่เหยียดคนอีสานประกาศท้า หนุ่มกรรชัย ชีวิตของเขานั้นจะดีขนาดไหนเราไปชมพร้อมกัน